นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมบ้านนักวิทย์กัน หัวข้อ ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ ลูกข่างมหัศจรรย์นะคะ ตามหัวข้อที่ปรากฏบนหน้าจอเลย ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมกัน เราจะมากระตุ้นสมองนะคะ แล้วก็ดึงสติปัญญาของเรา ก่อนที่เราจะเริ่มทำกิจกรรมให้นักเรียนยกมือซ้ายขึ้นมา มือซ้ายค่ะ มือซ้ายทำจีบ มือขวาทำ L และให้นักเรียนสลับกันนะ ครูจะนับในใจจนกว่าจะสั่งหยุด แล้วครูจะดูนะคะว่าใครที่สามารถคุมสติปัญญาของตัวเองได้ ใครมีสมาธิมากที่สุดจะสามารถทำกิจกรรมจีบ L นี้ได้นะคะ เป็นการ ดึง พลังทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ที่มือของเรา กระตุ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ไหมคะ สำหรับท่านนี้นะคะก็จะเป็นการดำเนินกิจกรรม นักเรียนคะ นักเรียนรู้จักรูปสี่เหลี่ยมไหมคะ รู้จักรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่แบบ มี6แบบ แบบที่1คือ สี่เหลี่ยมจัตุรัส 2 3 เปียกปูน 4 คางหมู 5 ด้านขนาน 6 รูปว่าว แล้วรูปสี่เหลี่ยมที่นักเรียนรู้จักมีทั้งหมดกี่ด้าน มี4ด้าน มีกี่มุมคะ เราไปประดิษฐ์หรือเราไปทำลูกข่างมหัศจรรย์กัน แล้วต่อไปเรามารู้นะคะ มาทำความรู้จักในส่วนในอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะทำอะไรคะ กิจกรรมอะไรนะคะ อันแรกเลย ถ้า เราไม่มีแผ่นซีดีนะคะเราใช้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก จานกระดาษตัวนี้นะคะแทนแผ่นซีดีได้นะคะขนาดจะ ใกล้เคียงกันเลย แล้ว นักเรียนฟังนะจานนี้ให้นักเรียน วัดจากตรงกลางหามุมกลางมันมากที่สุดนะคะเอาเหรียญตรงนี้ทาบลงไป แต่ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องเอากระดาษขั้นแรกกระดาษแผ่นนี้ ให้นักเรียนเอาจานคว่ำลงไปที่กระดาษ เสร็จแล้วให้นักเรียนเอาดินสอนะคะวาด ตามขนาดของจานมันก็จะเป็นวงกลมใช่ไหมคะแล้วให้นักเรียนเนี่ยเอากรรไกรนะคะใช้กรรไกรนะคะตัด ตามขนาดที่นักเรียนทาบไว้เสร็จหลังจากนั้น นักเรียนจะมาพับกระดาษกัน เป็นแกนสมมาตรนะคะ ให้มันได้6ส่วนพับอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแต่ตอนนี้เบื้องต้นทาบกระดาษก่อน ตัดเป็นวงกลมนะคะแล้วคุณครูก็มีนะคะ กระดาษสี มีสีอันนี้สีอะไรคะนักเรียน สีเขียว สีเขียว2วงกลมแล้วก็สี เหลือง2วงกลมแล้วก็สีชมพู2วงกลมเราจะติดตาม แกนสมมาตรนะคะที่นักเรียนพับกระดาษจากกระดาษสีขาวตรงนี้ได้ และอันนี้ใช้ทำอะไรคะ กาวใช้ทำอะไร ใช้ทาติดเพื่อเอากระดาษไปยึดติดกับกระดาษตรงนั้นนะคะ อ้าวแล้วอันนี้ล่ะ ดินน้ำมันนะคะดินน้ำมันเราเอาไว้ทำยึดเป็นตัวจับหลังจากที่เราเจาะรูวงกลมตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันค่ะ เอามือหนึ่งคนให้หนึ่งคนทำค่ะ เอาทำนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาถ่ายรูปพวกเรา
อีมันจะแตกมือ
คุณครูขอแทรกแป๊บนึงอันนี้หลังจากตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะอันนี้เราพับได้เป็นกี่ส่วน พับได้เป็น6ส่วนนะคะโดยนะคะเขาเรียกว่าการหา แกนสมมาตรนั่นเองแกนสมมาตรก็คือเป็นเส้นตรงนะคะเส้นตรงของส่วนที่แบ่งให้มันเท่าๆกัน ขนาดตามนี้เลยหลังจากนั้นนักเรียนเอาอะไรคะ เหรียญ1บาททาบลงไปที่ จุดกลางของกระดาษนะคะที่นักเรียนหาว่ามันเป็นกึ่งกลางเสร็จแล้ววาดโอเคตามขนาดเนาะ แล้วเราก็ เอากระดาษวงกลมตรงนี้มาทาบลงใช่ไหมคะโดยเอากาว ยึดติดให้มันติดกันทากาว สวยงามหรือยังคะ ต่อไปทำอะไรต่อคะ ตัดวงกลมหลังจากที่เรานะคะติด กระดาษสีตามแกนสมมาตรแล้ว น้องฝัน เริ่มเลยค่ะ เราจะทำจุกนะคะที่จะห่อลูกข่างกัน ทำข้างหลังก่อน ยึดเลยค่ะ เก่งมาก ทำเลย